สวัสดีครับ ผมหนุ่ยณัฐพลม่วงธรรม เจ้าของเพจการตลาดวลตอนนะครับ ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการใช้ Data Driven Marketing ให้กับบริษัทหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆครับ เหตุผลที่ผมเลือกต่อเติมทำระเบียงข้างบ้านนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยเราอยากมีพื้นที่ในการใช้สอยได้เต็มที่ นั่นคือสิ่งที่มองหา ระเบียงที่ต้องการเนี่ยมันต้องเป็นอะไรบ้างล่ะที่มันจะสามารถทนแดดทนฝนแล้วก็ดูแลน้อยนะครับ มองหาว่าจะมีพื้นระเบียงแบบไหนบ้างล่ะที่สามารถตอบความต้องการตรงนี้ได้ แล้วก็จนกระทั่งได้มาเจอพื้นระเบียงอันนี้นี่แหละครับ ไม้พื้นสังเคราะห์ของ เอส ซี จี นะครับมี สอง รุ่น รุ่นที่หนึ่งครับคือตัว T-Clip Shield ส่วนรุ่นที่สองนะครับคือรุ่นที่ผมเลือกครับรุ่น Color True สี Walnut Beach ด้วยเทคโนโลยี Color Lock Shield นะครับทำให้สีติดอยู่ในเนื้อไม้กันลื่นครับแล้วก็ติดตั้งด้วยคลิปล็อก ฉะนั้นจึงไม่มีรอยหัวสกรูครับ อีกหนึ่งข้อดีนะครับของการเลือกใช้ไม้สังเคราะห์อันนี้เนี่ยคือการที่ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องปลวกครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมบ้านใหม่ของผมถึงเลือกใช้การต่อเติมด้วยไม้สังเคราะห์ของ เอส ซี จี ตัวนี้ครับทำให้ผมได้มุมพักผ่อนสวยถูกใจแถมที่สำคัญอยู่ในงบด้วยครับ
S C G Passion for Better.